เริ่มแล้วนะครับ ทุ่ม สี่สิบเก้า นาที เขาเขียวมิตซูชลบุรีแบนด์ เริ่มทำการแสดงแล้วนะครับ โอ้โห นี่มันยิ่งกว่าวงออเคสตราโอ้โห ความสุขความรำคาญและความสำราญเกิดขึ้นแล้วนะครับ ที่โรงกลึงเขาเขียวมิตซูชลบุรี ค่ำคืนนี้กับการฉลองสองถ้วยรางวัลจากภูทับเบิก คว้ามาได้สองรางวัลจาก โตโน่คีโมแห่งบ้านนนเมานะครับคว้าอันดับสี่ แล้วก็ช่างใหญ่ใจสปอร์ตยอดขุนพลคนเขาค้อคว้าอันดับห้านะครับ วันนี้ ทำให้ทุกคนได้มา ฉลองสองถ้วยรางวัลภูทับเบิก แม่ บรรยากาศบรรยากาศนี่นะครับค่ำคืนนี้ ที่โรงกลึงเขาเขียว นะครับ ของช่างใหญ่ใจสปอร์ตยอดขุนพลคนเขาค้อวันนี้ เปิดโรงกลึงฉลองเลยวันนี้โอ้โหใครมาซ่อมงานช่วงนี้รับรองว่า ได้งานกลับไปในวันอาทิตย์หน้าเลยนะครับโอ้โหเนื่องจากว่าพรุ่งนี้ก็ยังเมาอยู่อีกวัน แน่นอนแน่นอนแน่นอน โอ้ นี่คือเอกลักษณ์ ของ กลุ่มจักรยานเล็กๆจากเขาเขียวนะครับ นี่คือกลุ่มจักรยานเขาเขียวมิตซูชลบุรี แม่แต่ละคนนี่ มากความสามารถนอกจากปั่นแล้วก็ยัง เล่น ดนตรี ทุกคนมีพร้อมนะครับสุดยอดสุดยอดโอ้โห สุดยอดสุดยอดทุกคนสุดยอด